อุทยานีอุทธาน,ธน,ธนีมาจากไหนกันเนี่ยปทุมธานีปทุมธานีเหรออืมมาจากกี่คนเนี่ยมาห้าคนกับคนขับรถห้าคนอะไรนะครับแ<ช>ถวแถวลังสิตครับติดต่อใครมาครัก็น้องๆที่ทำงานบางทีเขาก็มีบ้านอยู่แถวนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปรับมาจากแถวลังสิตครับแล้วเขาจะไปมาจากสำโรงเหนือยังไงอันนี้ผมไม่ทราบรับมาตั้งกี่โมง ประมาณเท่าไหรกโมงกว่าหกโมงครึ่งประมาณหกโมงครึ่งประมาณนี้ครับที่รังสิตนะตรงแถวแถวไหนพี่ไม่าไปทำอะไรผมจะเป็นทางทางทู้บริษัทเนี่ยเราทำับเครื่องมือแพทย์ไงครับทีนี้เราก็ไปจัดการย้ายตู้ในโรงพยาบาลให้ย้ายตู้ตรวจการได้ยินใหญ่ๆในโรงพยาบาลนะครับมันหนักกัครับมันก็เลยจะเป็น